สวัสดีค่ะ กลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหนุ่มในช่อง Homnoom Kengtung อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็วันนี้น้องหนุ่มก็จะมาเล่าเรื่องที่ไปเมืองไทยนะคะ ที่ไปเที่ยวไทยนะคะ ก็บรรยากาศหนาวๆ แบบนี้คิดถึงเชียงใหม่มากเลยค่ะ <laughs> ก็น้องหนุ่มก็ไปเชียงใหม่ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะ ก็ไป ตอนแรกก็ไปถึงแม่สายก่อนเนาะ ก็ไปถึงแม่สายแล้วก็ต่อที่แม่สายก็ไปเชียงใหม่เลยค่ะ วันนั้น ก็ไปถึง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปถึงเชียงใหม่ ก็ไปถึงอะไรอะ ที่เป็นน้ำพุร้อนอะ เขาเรียกว่าน้ำแม่ขะจางหรือเปล่าคะ น่าจะแม่ขะจางนะคะ น้องหนุ่มก็ไม่ค่อยรู้นะคะ <laughs> ก็แม่ขะจางนะคะ ก็ไปถึงก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พอดีว่าไม่กินเนื้อวัวนะคะ ไม่กินเนื้อวัวก็น้องหนุ่มก็ไม่รู้ ก็พี่เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้องหนุ่มก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ๋อ ก็สั่งตามพี่เขาเลย อ๋อ สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่หนึ่งค่ะ พอเขามาเสิร์ฟก็เป็นเนื้อวัวค่ะ แล้วก็ตกใจ อ้าว หนุ่มก็เขไปเขมาก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พี่ก็บอกว่า เอ้า ไม่กินเหรอ แล้วหนูก็ อ๋อ ไม่กิน ไม่กินเนื้อวัว ก็น้องก็ไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะเป็นเนื้อวัวเนี่ย <laughs> ก็เลยพี่เขาก็เลยเอาไปกินแทนอันนี้นะคะ <laughs> ก็กินเสร็จ กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็มาแช่น้ำอะ น้ำพุร้อนอะ แช่ขาแล้วน่ะ โอ้ แบบตอนแช่เข้าไปนี่นะ แบบขานี่แบบ โอ้ นั่นเลยอะ ร้อน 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 ร้อนมากเลย พอแช่ไปแช่มาก็แบบปกติอะ ปกติแบบมันน่าแช่มากเลย แบบมันซึมเข้าขาแบบจืดแบบนี้เลยอะ น่าแช่มากเลย นั่นก็ไปแช่ขานะ พอแช่ขาเสร็จแล้วก็ไปต่ออีกนะคะ ไปต่อ ก็ไปนะคะ ไป ก็ไปถึง โอ้โห เส้นทางเชียงใหม่นี่แบบจะเป็น เขาเรียกเป็นอะไร น่าจะเป็นเหมือนไม้มีริมทางอะ ไม้มีริมทางอย่างเนี้ย โอ้ สวยมาก เหมือนบรรยากาศแบบคล้ายๆ แบบเชียงตุงมากเลยค่ะ พอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บแล้วนะ ไปถึงตอนเย็นนะคะ ก็ไปถึงตอนเย็นแล้วก็ไปขึ้นพระธาตุสุเทพนะคะ ไปกราบไหว้พระธาตุสุเทพค่ะ พอไปกราบไหว้พระธาตุสุเทพแล้วก็ลงมา โอเค แล้วก็ลงมาที่พักค่ะ แล้วก็ลงมาที่พักนะคะ โอ้ บนพระธาตุสุเทพก็ โอ้ วิวสวยมาก <laughs> เห็นแบบคล้ายๆ แบบเห็นเชียงใหม่ทั้งเมืองเลยค่ะ อย่างนั้นเลย ก็ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ วัดพระธาตุดอยสุเทพตื่นเต้นมาก แล้วหนูก็ตื่นเต้นมากเลยไง เดินขึ้นนะคะ เดินขึ้นบันไดที่มันสูงๆ เป็นขั้นเป็นขั้นอะ สูงมากเลย เขาจะมี น่าจะมีบันไดเลื่อนขึ้นไป น่าจะมีลิฟต์ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะไม่ไปทางลิฟต์นะคะ ก็ไปทางบันไดนะคะ พอเราลง พอเราเอาตอนค่ำๆ ใช่ไหม ตอนเราจะถึงที่พักนะคะ เราก็ไปขึ้นวัดพระธาตุดอยคำตอนกลางคืนนะคะ ชมวิวเชียงใหม่แบบตอนกลางคืนแบบสวยมาก <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ไปชมวิว วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ก็เขาจะมีวิวให้ชมแบบสวยงามงดงามมากเลยค่ะ <laughs> พอกลับมาใช่ไหม พอมาถึงที่พักแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปแล้วน่ะ อะไรนะ วัด เอ้ย ไม่ใช่วัด ไม่ใช่วัด หอคำ หอคำหลวงเชียงใหม่นะคะ หอคำก็ไปถึงหอคำนะคะ โอ้ แบบสวยมากเลยอะ แบบอะไรอะ หลอกไม้ แล้วก็หลอกอะไรเขาเรียกเหมือนหลอกทานตะวันหรือเปล่าอะ น้องหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็โอ้ สวยงามมาก แล้วก็มีหอคำอะ หอคำก็สวยมากเลย แบบ <laughs> เป็นเรือนแบบ โอ้ กว้างก็กว้างมาก แล้วก็จะมีเหมือนบ้านจีนด้วยนะ เหมือนบ้านจีนด้วย แล้วก็ไป เอ้ย น่าจะมีปั่นจักรยานนะ เลยก็ไม่ได้ไป อ๋อ ก็ไปซื้อกินเม่งอ่ะ เขาเรียกว่าเม่งหรือเปล่า ที่เขาใส่มะนาว แล้วก็ใส่ไวเน้งอ่ะน่ะ ใส่ถั่วลิสงด้วย แล้วก็มะนาวเนาะ หนูใส่มะนาวเยอะสุดแล้ว เพราะว่ามันจะอมเปรี้ยวเปรี้ยวๆ อ่ะ <laughs> เราชอบกินมากเลย แล้วก็พอซื้อเสร็จแล้วใช่ไหม พอเราเที่ยวที่ เราไปชมเนาะ เรียกว่าชมไหม เราไปชมที่หอคำหลวงเสร็จแล้ว แล้วก็มาซื้อเม่ง ซื้อเม่งแล้วก็เราก็ขึ้นไปม่อนแจ่มนะคะ โอ้ ม่อนแจ่ม แบบภูเขาแบบวิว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 นี่ขึ้นไปเลย คือก็ไกลอยู่นะ ม่อนแจ่มก็ พอถ้าถึงม่อนแจ่มใช่ไหม ก็ต้องมีริมน้ำอ่ะ ริมน้ำเหมือนคล้ายๆ 13 หลักที่เชียงตุงเลยค่ะ คล้ายๆ เลย ถ้าพี่ๆ FC มาเที่ยวเชียงตุงต้องมา 13 หลักเลยนะคะ <laughs> คล้ายๆ ม่อนแจ่มนะคะ ที่ริมทางอ่ะ ทางขึ้นม่อนแจ่มอะ คล้ายๆ เลย เหมือนแม่น้ำแบบเขากินของกินแบบริมน้ำแบบชิลๆ อะไรแบบเนี้ย โอ้ น่าเที่ยวมากเลย แล้วก็หนาว ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ <laughs> ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็นั่งกินนั้นนะคะ นั่งกินแบบ นั่งกินข้าวแล้วก็กินอาหารสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ขึ้นเดินทางต่อนะคะ ขึ้นเดินทางต่อไปม่อนแจ่มอีกนะคะ คือระหว่างทางม่อนแจ่มอะก็เจอที่เขาเหมือนขี่สไลเดอร์อะไรในป่า เหมือนเราก็ใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อแบบอะไรไม่รู้อะเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะใส่เสื้อใส่หมวกกันแบบอย่างเนี้ย แล้วก็ขี่แบบชูลงไปแบบเนี้ยโอ้น่าขี่น่าขี่มาก <laughs> น่าไปเล่นมากเลยค่ะ ไม่ได้เล่นนะคะ ไม่ได้ไปเล่นค่ะ ก็เลยมุ่งไปที่ม่อนแจ่มอย่างเดียวค่ะ พอไปถึงม่อนแจ่มนะคะ ก็ไปชมวิวม่อนแจ่มแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ ก็สวนดอกไม้ก็สวยงามมากนะคะ สวยงามมากแล้วก็มีที่มีแบบเหมือนเด้งนอนอะเหมือนปิกนิกอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่ได้นอนนะคะ ก็เลยน้องหนูอยากนอนมากพอดีนะ <laughs> น้าไม่นอนก็เลยไม่ได้นอนนะคะ คืออยากนอนแล้วก็อยากกินหมูกระทะที่นั่นมากเลยว่าวิวอากาศมันไล่มากเลยอะชอบแบบนั้นนะคะ ก็ไม่ได้นอนค่ะ ก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ชมม่อนแจ่มไปแล้วก็กลับค่ะ พอกลับแล้วไปที่ไหนต่อเนี่ย อ๋อ กลับมานอนที่พัก <laughs> ไปที่ไหนต่อ ก็มาที่พักนะคะ ก็มาที่พัก พอมาที่พักเสร็จแล้วตื่นเช้ามาแล้วก็ไปอะไร ไปเที่ยวฮิยุกิแลนด์นะคะ ไปเที่ยวฮิยุกิแลนด์ใส่ชุดญี่ปุ่น ชุดญี่ปุ่นก็เช่าใส่นี่ชุดละ300นะคะ 350หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ ก็ไปใส่ชุดญี่ปุ่นก็เป็นสาวญี่ปุ่นไป1วันนะคะว้าวสนุกสนานมาก <laughs> ไปแม่แจ่ม แม่แจ่มแม่แตงนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำพุร้อนอีกแล้วค่ะ ก็ไปนั่นนี่ไปแช่นะคะ ไปแช่ทั้งตัวเลย แบบโอ้ตอนแช่เข้าไปเนี่ยแบบว้าวแบบนั้นอ่ะ มันจะร้อนๆหน่อยนะพอแช่ไปแช่มาก็แบบนั่นอะแบบปกติอะก็น่าแช่นะคะ เพราะว่าแช่แล้วแบบโอ้แบบเหมือนเบาเนื้อเบาตัวเลยค่ะ <laughs> ก็ไปแช่นะคะพอไปแช่น้ำพุร้อนแม่แจ่มแม่แจ่มหรือว่าแม่แตงนี่แหละค่ะ พอไปแช่น้ำพุร้อนแม่แจ่มแม่แตงเสร็จ แล้วก็ไปเที่ยวไร่องุ่นนะคะไร่องุ่นที่เม็ดเล็กๆอ่ะเขาเรียกองุ่นอะไรนะองุ่นที่มันเป็นสีม่วงๆแล้วก็เม็ดเล็กๆนิดหน่อยอ่ะเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไปเที่ยวสวนองุ่นต่อนะคะ พอเที่ยวสวนองุ่นเสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปวัดอะไร เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นเช้า ไปวัดอะไรก็ไม่รู้อะแม่แจ่มนี่แหละ ทางแม่แจ่มนี่แหละ ก็ไปเที่ยววัดไปกลับค้าไปที่วัดต่อนะคะ พอไปที่วัดต่อแล้วก็จากที่วัดก็ไปไหนอะ <laughs> ก็ไปกรุงเทพนะคะ ขึ้นไปกรุงเทพนะคะ โอ้พอนั่งรถไปกรุงเทพนี้7ชั่วโมงนะคะ ลุกที่เชียงใหม่ลุกจากที่เชียงใหม่ขึ้นไปกรุงเทพนะคะ7ชั่วโมงแล้วหนูก็ไม่เมารถเลย7ชั่วโมง คือแบบยังไงอะ นั่นอะ แบบตื่นเต้นไปหมดเลยอะแบบมองทางนอนก็ไม่นอนนะในรถหลับก็ไม่หลับนะ รู้เส้นทางคือไปตอนกลางวันนะรู้แบบถึงกรุงเทพเลยอะถึงกรุงเทพตอนไหนยังไม่รู้เลยอะก็ไปเวปั๊มไปเวปั๊มก็ไป ที่กำแพงเพชรใช่ไหมก็ไป ซื้อโกโก้หรือว่าอะไรแบบนี้แหละแล้วก็มันก็ลืมแล้วเนาะก็ไปซื้อนั่นกินสักแก้วหนึ่งก็ไปต่ออีกนะคะโอ้แบบ กำแพงเพชรก็โอ้โหกำแพงนี่สวยงามมากคล้ายๆเชียงใหม่เลยนะเขาก่อไว้อะ <laughs> โอ้ลืมไปที่เชียงใหม่ก็ไปประตูท่าแพอีกนี่ไปประตูท่าแพอีกมีนกเลยนะแล้วก็เอาอาหารโอ้ยนกด้วย <laughs> ลืมไปที่ประตูท่าแพแต่ได้ไปนะคะก็ไปที่ประตูท่าแพอีกนะคะที่เชียงใหม่โอเคก็ไปต่อที่ กรุงเทพเนาะโอเคแล้วก็คือนั่งรถไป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 แล้วก็ มองทางอุ้ยมันมีแบบ มันแปลกมากเลยอะที่เชียงตุงไม่มีทางโค้งทางอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีทางสองชั้นเนาะแล้วก็แบบมอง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 เลยอะทางสองชั้นอะมองมองมองเลยอะโอ้โหไม่มีทางสองชั้นอะ ที่เชียงตุงไม่มีทางสองชั้น ที่ไทยมีทางสองชั้นโอ้แบบมีใต้ดินด้วยนะมีแบบลอดไปใต้ดินยู เนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก แล้วก็พอขึ้นไปกรุงเทพแล้วใช่ไหม ก็ไปที่ไหนต่อเนี่ยอ๋อ ไปเที่ยววัดพระแก้วนะคะก็ไปเที่ยววัดพระแก้วค่ะก็ตอนนั้นตังไม่พอเข้าวัดพระแก้วนะคะก็เลยไม่ได้เข้า <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้าวัดพระแก้วก็อยู่ข้างนอกถ่ายรูปแล้วก็กลับนะคะแล้วก็ไปวัดโพ นะคะไปวัดโพอีกนะคะแล้วก็ไปวัดโพเสร็จแล้วก็ไป วัดอะไรอะโหลำโพงแล้วก็ไปวัดโหลำโพงเสร็จพี่ใหม่พาเที่ยวนะคะที่ไปวัดพระแก้วกับวัดโหลำโพงแล้วก็วัดโพนี่พี่ใหม่พาเที่ยวนะคะแล้วก็น้องหนูก็ขึ้นมาได้เลื่อนไม่เป็นนะคะก็ตั้งแต่เจียงใหม่เข้าห้างที่เจียงใหม่แล้วนะคะขึ้นมาได้เลื่อนไม่เป็นร้องไห้กลาง <laughs> กลางห้างเลยคนก็มาดูแบบทั้งหมดเลยแล้วผมก็แบบรู้สึกแบบกลัวก็ไม่เห็นใครเลยไม่เห็นใครเลยแบบว่าความกลัวมันกลัวมากเลยอะก็ร้องไห้กลางแบบห้างเลยอะก็นางบอกว่าเอ้ยจะไปกรุงเทพได้ไงกรุงเทพเขาจะมีบันไดเลื่อนนะอย่างเนี้ยก็น้องหนูก็ ถ้ากลัวบันไดเลื่อนไม่ต้องไปกรุงเทพแล้วอย่างเนี้ยน้องหนูก็ ไม่กลัวไม่กลัวจะตั้งใจขึ้นให้ได้ <laughs> ก็เลยแบบไปถึงกรุงเทพก็ พี่ใหม่ไปสอนขึ้นบันไดเลื่อนนะคะก็ไปสอนขึ้นบันไดเลื่อนค่ะโอ้ตลกมากเลยสอนขึ้นบันไดเลื่อนเหมือนเขาสอนเด็กขึ้นบันไดเลื่อนเลย <laughs> ก็ พอเราเที่ยววัดไปทำบุญหรือว่าไปเที่ยววัดเสร็จแล้วนะคะไปกราบพระอะไรเสร็จแล้วแล้วก็มา อะไรนะพี่ใหม่ก็พาไปกิน ภูเพ่เขาเรียกว่าภูเพ่หรือเปล่าในห้างอ่ะอู้สุดยอดมากเลยแล้วมันก็แบบตื่นเต้นก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นแล้วก็กุ้งนะ คือน้องหนุ่มชอบกินกุ้งใช่ไหม พี่ใหม่ก็เลยพาไปกินกุ้งนะคะ ก็ไปกินกุ้งกินบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็พอไปกินกุ้งกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วก็เราก็มาเดินตลาด เอ้ยไม่ใช่ ตลาดรถไฟนะคะ ก็มาตลาดรถไฟ โอ้คนเยอะมาก แล้วก็ โอ้แบบนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่น้องหนุ่มคนเดียวนะที่กลัวบันไดเลื่อน <laughs> นักท่องเที่ยวจีนก็กลัวนะ เพราะว่าบันไดเลื่อนที่ไปตลาดรถไฟก็มันจะมีเนาะรถไฟใต้ดินเนาะมันจะมีบันไดเลื่อนแบบเร็วมากนิดนึงอ่ะเร็วมากนิดนึงเนาะแบบรูๆๆแบบเนี้ยน้องก็กลัวอีก ก็ตั้งใจแบบ วิ่งตามพี่ใหม่นะตอนพี่ใหม่ไปสอนขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะน้องหนูก็ยังไม่กล้าขึ้นวิ่งตามพี่ใหม่พี่ใหม่ก็คือพี่ใหม่ก็ลงบันไดเลื่อนไปแล้วน้องหนูก็วิ่งตามลงไปแบบบันไดเขาเลื่อนอ่ะ วิ่งตามลงไปแล้วก็ไปถึง ถ้าไม่มีที่บันได เลื่อนเนี่ยน้องหนูก็จำเป็นต้องเลยขึ้นบันไดเลื่อน <laughs> ค่ะก็พอนั่งรถไฟใต้ดินเสร็จแล้วเราก็มาถึงตลาดรถไฟแล้ว ตลาดรถไฟแล้วเราก็มาเที่ยวตลาดรถไฟโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก แบบ แบบ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยค่ะแบบบ้านนอกเข้ากรุงมากเลย <laughs> แล้วก็ อะไรอะไปนั่งพอเราเที่ยวตลาดรถไฟเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กลับมาห้องเนาะแล้วก็กลับมาห้องพี่ใหม่ แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็พี่ใหม่ก็พาไปนั่งรถเมล์นะคะว้าว นั่งรถเมล์ แบบโอ้รถเมล์นี่สุดยอดมากเลยพอขึ้นเสร็จแล้วก็วู้ไปแบบนี้เลยอะ <laughs> ก็สนุกมากเลยค่ะ ทริปที่ได้ไปเที่ยวกรุงเทพเนี่ย <laughs> ก็ได้ไปหลายที่นะคะ ก็ไปขึ้นตึกประโยคนะคะ ตอนไปกรุงเทพนะคะ ก็พี่ใหม่ก็พาไปขึ้นตึกประโยคเองค่ะ ก็ไปกินบุฟเฟ่ที่ในตึกประโยคอีกค่ะ กิน2รอบนะคะบุฟเฟ่ <laughs> ไปกรุงเทพกินบุฟเฟ่2รอบ <laughs> ค่ะ ก็ไปกินบุฟเฟ่แล้วก็ชมวิวไปแล้วก็กินบุฟเฟ่ไป โอ้ แบบยังไงอะพูดไม่ออกเลยสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบ ดูแบบบนตึกสูงๆนะคะ ลงไปแบบโอ้ เห็นกรุงเทพทั้งเมืองอะไรแบบนี้เลยอะโอ้ตื่นเต้นมากน้องหนูไม่เคยเห็นเลย <laughs> เห็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ <laughs> พี่สาวเนี่ยพาเที่ยวแบบโอ้ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่สาวคนสวยมากๆเลยค่ะ พาน้องหนุ่มเที่ยวนะคะ <laughs> แล้วก็พอ เที่ยวในเมืองเสร็จแล้วเนาะเที่ยวในเมืองเสร็จแล้วก็น้องหนูก็กลับมาจาก พี่ใหม่นะคะ กลับมาจากที่พี่ใหม่แล้วก็มาหาน้าเนาะมาหาน้าน้องหนูก็มาใส่ชุดนักเรียนหลานนะคะ <laughs> มาใส่ชุดนักเรียนหลานนะคะ น้องปานะคะ น้องปาคือใส่ชุดลูกเสือแล้วก็ ชุดลูกเสือ แล้วก็ชุดอะไรอีกอะ ชุดนักเรียนที่มันใส่เป็นประจำอะ ไม่ใช่เป็นสีขาวนะ คล้ายๆ สีเหลืองนะ มันเป็นสียังไงก็ไม่รู้อะ เป็นสีอะไรก็ไม่รู้ เป็น เขาเรียกว่าโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เนาะ น้องก็ไม่รู้ น้องก็อยากใส่มาก คืออยากเรียนไทยมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียนไทยนะคะ ก็เลยใส่ชุดนักเรียนของหลานเลย ใส่สามชุดนะคะ ใส่ชุดที่สองก็เป็นชุด เป็นชุดนักเรียนแหละ แต่น้องหนุ่มก็พูดไม่ถูกเนาะ แล้วก็ชุดที่สามก็เป็นชุดเหมือนชุดเล่นกีฬาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ใส่ของหลานสามชุดนะคะ ใส่แล้วก็ถ่ายรูปเลยอะ <laughs> ชอบมากเลยค่ะ ชอบใส่แล้วก็อยากเรียนไทยค่ะ แล้วก็ถ้าตอนเด็กๆ ถ้าน้องหนุ่มอยู่กับน้าที่แม่สายก็น่าจะได้เรียนไทยนะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มติดแม่มากเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียนไทย ก็เลยกลับมากับแม่นะคะ พอโตก็อยากเรียนไทย ก็โตแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้เรียนแล้ว ก็ค่ะ ก็ไปต่อเนาะ ไปต่อ <laughs> ไปต่อไหน ก็ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเมือง เขาเรียกว่าเมืองอะไร เมืองจำลอง ก็ไปเมืองจำลองนะคะ ก็จะมีเหมือนเมืองสิงคโปร์ แล้วก็อเมริกัน แล้วก็มีทุกเมืองเลยอะ เขาเรียกว่าเมืองอะไรที่เป็นหินอะ ที่เป็นหินนั้นก็มี โอ้ มีทุกเมืองเลยอะ เขาเรียกว่าเมืองอะไรบ้างอะ แล้วก็จะมีวัด เขาจะมีแบบสะพานอะไรก็มีหมดเลยเนาะ ก็ไปเมืองจำลองกันเนาะ พอไปเมืองจำลอง ต่อจากเมืองจำลองเสร็จแล้วก็ไป ไปไหนเนี่ย อ๋อ สวนนงนุช ไปสวนนงนุชนะคะ คือพอไปสวนนงนุชเสร็จแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ไปสวนนงนุชเสร็จก็ไปเดินสวนนงนุชนะคะ โอ้ เดินแบบเมื่อยขามากเลยอะ แบบกว้างมาก เดินเอานะคะ เพราะไม่ได้นั่งรถเที่ยว นั่งรถชมนะคะ คือเดินชมเองนะคะ โอ้ แบบ มีแบบอะไรอะ กระต่าย เอ้ย ไม่ใช่กระต่าย เรียกว่าอะไรอะ เพอะไรหรือเปล่าที่เขาเลี้ยงโถอะ น้องก็ไปเลี้ยงโถ แล้วก็ซื้อกล้วยไปให้ช้างกิน แล้วก็อะไรอะ อู้ เยอะมากเลยอะ จนพูดไม่ถูกเลยอะ เยอะมากเลย แล้วก็มีไดโนเสาร์ อะไรแบบเนี้ย โอ้ ก็ไปกรุงเทพก็ไปเที่ยวหลายที่อยู่นะคะ ก็พอไปสวนนงนุชเสร็จใช่ไหม แล้วก็ไปพัทยา ไปเล่นน้ำทะเล ไปเล่นน้ำทะเลนะคะ น้องบอกว่า เอ้ย พี่มาถึงทะเลพี่ต้องชิมด้วยนะ น้ำทะเลนี้นะ มันเค็มมากเลยนะ น้องหนุ่มก็ชิม ชิม ชิมดูสามคำนะ แบบชิมชิมดูแบบเนี้ยสามคำ น้องหนุ่มก็ อุ้ย เค็มนะ อย่างเนี้ย น้องก็หัวเราะ หัวเราะเลย เอ๊ะ หัวเราะ เฮ้ย พี่ก็กินจริงเหรอ อย่างเนี้ย เอา ก็น้องบอกว่าให้ชิมดู น้องหนุ่มก็เลยชิม <laughs> ก็เล่นน้ำไปเล่นน้ำ คือไม่กล้าเข้าไปแบบลึกๆนะคะ แบบเข้าไปแค่ริมฝั่งนิดเดียวเองค่ะ ก็กลัว <laughs> ค่ะ ก็ไปทะเลก็เล่นน้ำก็สนุกมากเลยค่ะ คือพอเราไปทะเลเสร็จเนาะ ก็กลับมา คือ ก็กลับมาในกรุงเทพคืนนะคะ กลับมาในกรุงเทพนะคะ เพราะว่า คือที่น่าแบบ <laughs> ตื่นเต้นที่สุดคือน้องคงอยากเข้าห้องน้ำมาก คือห้องน้ำคือเขาต้องเบรกเข้าที่ปั๊มอย่างเดียวใช่ไหม เข้าห้องน้ำที่ไทยอ่ะ คือน้องก็บอก ก็ถามนะว่า อุ้ย อยากเข้าห้องน้ำมาก เราขอเข้าที่หมู่บ้านเขาได้ไหม เราขอเข้าที่หมู่บ้านเขาได้ไหม ก็น้าบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ที่นี่ไม่เหมือนที่เชียงตุง ขอเข้าไม่ได้ ก็ต้องเวะปั๊ม เพราะว่าเราไม่รู้จักเขาอย่างเนี้ย อ๋อ แล้วก็กันกันแบบ โอ้ ไปถึงที่ปั๊มก็ โอ้ โอเคเลย <laughs> โอ้ แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนไปเรียนรู้ประสบการณ์อะไร <laughs> สักอย่างนึง ก็ประทับใจมากเลยค่ะ ที่ได้ไปเที่ยวไทยนะคะ <laughs> น้องก็ภูมิใจมากที่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ แล้วก็ชอบเมืองไทยมากเลยค่ะ ก็ถ้าพี่ๆ FC มาเที่ยวที่เชียงตุงนะคะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็แวะมาเที่ยวบ้านน้องหอมหนุ่มได้นะคะ <laughs> ถ้าพี่ๆ FC มาเที่ยวเชียงตุง ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ เชียงตุงยินดีต้อนรับพี่ๆ FC จากเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ